อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เชื่อว่าหลายท่านนะฮะก็คงอยากจะดูดีด้วยกันทุกคน
ต้องดูแลตัวเองนะคะ
ไม่ว่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่และที่สำคัญนะครับถ้าท่านฟังเรื่องต่อไปนี้มีโอกาสจะทำเป็นอาชีพได้อีกด้วย
อืม ค่ะ ได้ด้วยเหรอคะ
ดูดีและมีอาชีพ
ต้องถามพี่บอลลี่เลยนะคะสวัสดีค่
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ สัดใสมาเชียว
บสวัสดีครับโอ้
มอง
ค่ะ
โห
มองไม่ค่อยเห็นพี่บอลเลยวันนี้
เห็นไหมฮะวันนี้
เออ
อืมทำไมอ่ะ
เห็นนะฮะ
เสื้อไม่ค่อยชัด
<chuckles>
กระจ่าง
โอ้โห
สว่างแล้วก็ใส
โอ้โห
โอ้พี่บอล
คือมันต้องบอกว่าเริ่มต้นอย่างที่พี่โจพี่รัฐบอกเลยว่าเริ่ม
ฮะ
ค่ะ
ต้นสำคัญที่สุด
อืม
จุดเริ่มต้นคือการดูแลตัวเอง
ครับ
อืม
แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา
จริงค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน
ค่ะ
ความรักแน
อืม
่
อืม
หรือสิ่งดีๆที่มันจะดึงดูดเข้ามา ถ้าหน้าเราหมองคล้ำเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันจบนะ
อืม
ครับ
ออกบ้านก็ไม่กล้าออก เดี๋ยวมีภาพให้คุณผู้ชมดูว่าเมื่อก่อนในในชีวิตของเรา
อืม
ค่ะ
อืม
เคยผ่านจุดวิกฤตตรงนั้นมาด้วย
เออ
อืม
พี่หน้าตัวเองเนี่ย
คือไม่ ไม่ได้คิดว่าจะปฏิรูปได้
อุ๊ย
ไม่คิด
<laughs> ภาษาทันสมัย
<laughs> ชอบ
ขนาด
ไหม
ชอบ
นั้นเลย
ครับ
คือทำความสะอาดทำให้ผิวเราดีขึ้นเนี่ยทำไม่
อ่า
อืม
ได้เลย แล้วปัญหาที่เราเจออย่างคุณผู้ชมเห็นคือหมองคล้ำ
อืม เออ
อ่า
จุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆเนี่ยโอกาสชีวิตไม่เกิดขึ้น
อืม
อืม
โอกาสดีๆนะครับหาวิธีเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เขาก็จะแนะนำคอร์สต่างๆ
อืม
ให้เราฝ้ากระจุดด่างดำก็ต้องเข้าคอร์ส
ครับ
อืม
ดีนะพี่
อืม
ดีไหม
แต่แต่เสียค่าใช้จ่าย
เออ
แพงใช่ไหม
จ่ายเยอะจ่ายเยอะ
คอร์สหนึ่งต้องหลักหมื่น
โอ
อุ๊ยตายตายตาย
้
เห็นไหมพี่ลองอู
เออ้
หากันเป็นเดือนเลย
ยเลย
เรา
หา
นะ
ก็คิดมากเหมือนกันนะ
กันเป็นเดือน แล้วเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วย
อืม
อย่าง
เออ
ค่ะ
อย่างบอลเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนใต้ด้วย เงินทุกบาทต้องให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าเนี่ยตรง
อืม
อืม
ใจของคุณผู้ชมเห็นไหม
ใช
ครับ
เพราะ
่
ครับ
ฉะนั้นจะทำยังไงดี วันนี้สิ่งที่เริ่มต้นคือการทำความสะอาดผิวนะ
ค่ะ
อืม
ครับวันนี้เตรียมมาด้วยงบประมาณเฉลี่ยเนี่ยเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมประมาณสักสิบบาท
หือ
อืม
ต่อวัน
เฉลี่ยต่อวันอ๋อ
สิบบาทต่อวัน
สิบบาทต่อวันเฉลี่ย
งบน้อย
อา
งบน้อยนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่โทรไปที่เบอร์
อ่า
call center ก่อนได้
ครับ
ๆค่ะ
สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ทำความสะอาดด้วยสิ่งที่เป็นสารสกัดจากธรรม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ห้าสองนี่มีศูนย์สองไหม
มี
อ่าศูนย์สอง
ศูนย์สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า
อา
อืม
ลองดูอย่างตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยเขาเรียกว่าทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดขึ้น
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวทดสอบกับหน้าตัวเองดีกว่า เห็นภาพในอดีตแล้วนะคุณผู้ชม บางคนบอกว่าพี่บอล
อืม
เอาหน้าตัวเองจริงๆมาลองดู แล้วใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้พอกทิ้งไว้สักสักสองนาทีพี่
อืม
ค่ะ
ครับ
แป๊บเดียวแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่านี่บอลรู้สึกเลยว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเข้าคลินิก
อืม
อืม
บอลรู้สึกได้เลยว่าต่อไปนี้เราจะมีผิวที่ดีจริงจากภายใน
อืม ค่ะ
อืม
สู่ภายนอก
โอ้
นี่อ่ะให้พี่โจพี่รัฐลองดูสัมผัสได้นะฮะ
อืม
นี่คือผิว
อุ๊ย
อืม
จริง
แต่มันมันแดงอ่องต่องเลยนะคะ
อืมอ่องตอง
เฮ้ยชมพูเลยอะ
อองตองเลยนะ
เอออ่องตอง
อ่องต่องอะ
ตองต้นโยนออง
เออ
เออ
ตองต้นโยน
เออ
<chuckles>
<laughs> วันนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้สิทธิพิเศษนะครับพี่
ค่ะ
ครับ
บอลเตรียมมาให้
ค่ะ
แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยในการเริ่มต้นดูแลตัวเอง
อือหือ
อืม
หนึ่งหลอดปกติราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ครับ
แต่วันนี้หลอดแรกเหลือ หนึ่งพันสองร้อย
อืม
อืม
แล้วโทรไปที่เบอร์ call center เนี่ยแถมให้ไปเลยอีกสองหลอด
ครับ
เป็น
ใหญ่ กับเล็กเป็นจ่ายแค่พันสอง
สามหลอดเนี่ยนะ
ได้สามหลอด
ได้สามหลอดเลย
เซตนี้เลยนะคะ
อ่า
นี่โทรไปเลยนะฮะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า นะครับเฉพาะห้าสิบสายแรกเนี่ยมีของขวัญมาให้นี่มีปลอกหมอนเงิน
อืม นั่น
โอ้
ปลอกหมอนทองนี่ให้คู่กัน
โอ
อ๋อ
แบบนี้
้
ครับ
รีบโทรไปเลยนะฮะ
รวมก็เป็นห้าชิ้นแล้ว
ห้าชิ้น
ห้าชิ้นนะครับตาม
พันสอง
หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแต่มีภาพผู้ใช้จริงให้คุณผู้ชมดูว่าคนที่เขาใช้ทั้งตัวการดูแลผิวหน้าทำความสะอาด
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเซรั่มเนี่ยเป็นอย่างไร
อ๋
ค่ะ
ดูภาพดูภาพพี่โอ้โห
อ
โอ้ยแต่ละคนนะคะ
อันนี้คือใช้เซรั่มด้วยใช่ไหม
ใช้เซรั่มด้วยจริงๆเนี่ยใช้เช้าแค่หนึ่งตัว
ครับ อืม
อืม
นะครับก่อนนอนหนึ่งตัว
ค่ะ
นะฮะสารสกัดขวดตอนเช้าเนี่ยประกอบไปด้วยสารสกัดที่ต้องบอกว่า
อืม
ภูมิใจแล้วก็ตั้งใจเอาของดี
ครับ
อ่า
อืม
มาฝากแฟนๆรายการคัมภีร์วิถีรวยนี่
ค่ะ
คือตัวนี้ให้พี่ลองดูลองนิดนึงเนาะอ่า
ขอขอลองด้วยนะคะ อันนี้คือตอน
ครับ
ตอนเช้าชื่อว่า
เช้า
Birds of Paradise หลักๆสารสกัดก็จะมีตัวอัญมณีคือ
อืม
Amethyst มีตัวยีสต์นะครับมี Birds of Paradise แล้วก็ตัววิวอลุ่มเป็นดอกไม้สีชมพู
เออ กลิ่นอ่อนๆ
อืม
แล้วก็ซึมเร็วด้วยนะ
ใช่แล้วเขาบอกว่านี่แหละคือเขาเรียกว่าเป็นความที่ตั้งใจทำสิ่งที่ดี
อืม
อืม
ส่วนอีกขวดหนึ่งอันนี้ไฮไลท์เลย
อันนี้
ขวดก่อนนอน
สีส้มอ่อนนะ
สีส้มอ่อนเนี่ยเนี่ยสีจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
ใช้เคียงกันมากคือเห็นภาพผู้ใช้จริงไปแล้วเนี่ยจะพบเลยว่าคนวัยสี่สิบขึ้นไปจะชอบขวดก่อนนอนเป็นพิเศษอ่
เหรอ
อืม
าให้พี่ดู
มันเหมาะกับวัย
ถึงหรือยังเนี่ยถึงหรือยังพี่โจ้พี่รัฐยังไม่ถึงนะ
เอ่อยัง
อีกประมาณห้าหกปี
ยังครับยังครับ
อีกประมาณ ห้าหกปีจะเลขสี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ แต่ว่าใช้ไปก่อนก็ได้ฮะเออ
<laughs> จะหกสิบค่ะ
<laughs> คือใช้ไปก่อนหลักๆก็จะมีตัวอะไรบ้างมีตัวข้าวแดงนะครับมี
ครับ ครับ
อืม
ตัวพืชตระกูลเบอร์รี่มีเปปไทด์มี
ค่ะ
alpha lipoic acid แล้วก็มีเบต้ากลูแคนวันนี้ขออนุญาตมอบสิทธิพิเศษ
อืม
ครับ
ให้กับแฟนๆคัมภีร์วิถีรวยที่นั่งชมรายการอยู่
ค่ะ
อ่า
ตั้งใจอยู่แล้วว่าราคาจะเท่าไหร่ถามพี่โจ้พี่รัฐก่อน
มี อ่า
เป็นโกซีรีส์เซ็ตเซ็ตสีทองอย่างนี้
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าหกพันนะคะ
เซตนี้
จริงๆนะ
เนาะ
จริงๆคือ หมื่นสองพัน
โอ
โอ้
้
ใช้สารสกัดดีแต่ถ้าเกิดดูอยู่ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นขออนุญาตนะมือสั่นเลยนะเนี่ย
ครับ
มือสั่นเลยนะเนี่ย
เหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ
อ่า
บาทแล้วห้าสิบสายแรกเนี่ยมีของสมนาคุณ
อืม
มีโฟมให้สามหลอด
ครับ
อืม
สองหลอดใหญ่หนึ่งหลอดเล็ก
ค่ะ
อืม
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยเรามีนี้ห้าสิบสายแรก
อะไรเอ่ย
อะไรอีก
บีเบอรี่ Viva Gel Cleanser
อ๋อ
อันนี้ใช้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ครับ
เป็นเหมือนคล้ายๆปุ๋ย
อืม อืมอืม
เออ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 
อ่าเติมมาเขาเรียกว่า moisturizer ให้กับผิวอะไรอย่างนี้
ครับ
อืม
เป็นต้นแล้วก็มีสบู่นะครับ บีเบอรี่ Blue Soap ให้
อืม
อืม
หนึ่งก้อนอันนี้เอาไว้ทำความสะอาดผิวกายนี่ง่ายๆเลยก็คุณเอาไว้ฟอกตัวเนาะ
อืม
อ่า
กลิ่นก็จะหอมๆสดชื่นสดชื่นหน่อยฟอกตาผิวก็จะสะอาดสะอาดหน่อยเนี่ย
สบู่
เออ
เนี่ยเนี่ย
ครับ
ดูดิ
เออ
โอ้โห
นี่ไง หอมติดตัวเลยสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายจะชอบ
เออ
ครับ
เป็นแบบ sport sport หน่อย
อือฮึ
ค่ะ
ยังไม่หมดปลอกหมอนให้อีกสองใบนะ
ให้ด้วยเหรอคะ
แล้วไฮไลท์ของเราอยู่นี่
อะไรเอ่ย
น้ำเต้าเรียกทรัพย์
โอ้ ครับ
อืม
พี่อยากรวยไหม
อยากค่ะ
อยากค่ะพี่โจอยากรวยไหม
เออ โอ้โห
มาก
ไม่ไม่มีใครไม่อยาก
มา ไม่อยากทุกคนอยากรวยเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ห้าสิบสายแรก
อืม
มอบให้นะครับเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยสิบรายการโทรไปที่เบอร์
อืม
call center นะ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้าหนึ่งเก้าเก้า
ครับ
ตกเฉลี่ยแล้วชิ้นหนึ่งสองร้อยแปดสิบเก้า บาทพี่
โอ้โฮ ส่งให้ถึงบ้านเลย
อืม
ส่งให้ถึงบ้านเลยแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ค่ะ
อืม
ท้ายที่สุดเนี่ยเราให้ดูโรงงานการผลิต
ครับ
ค่ะ
สำคัญเนาะเคยเห็น
อ๋
อืม
พี่ไปดู
อ
จะได้
โรงงาน
ที่มาที่ไป
มั่นใจ
ที่มาที่ไปต่างๆแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆด้วยรวมถึงตัวแทนจำหน่ายด้วยว่า
อา ครับ
ค่ะ
คนที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วก็เป็นคนที่ร่ำรวยเนี่ยต้องเริ่มด้วยวิธีการที่ถูกต้อง
อืม
อืม
ขออนุญาตทวนโปรโมชั่นนะ
ครับ
ได้ค่ะ
อ่ามีโฟมนะครับเซตโฟมก็สองหลอดใหญ่หนึ่งหลอดเล็กในราคาเท่า
อืม
อืม
ไหร่นะ
พันสองร้อย
โอ้โหจำเป็น
เออ
แม่นแม่น
อ่า
พันสองร้อย
แม่น
พันสองร้อยพี่โจ้พี่รัตนะ
อ่าอันนี้เซตนี้
อืม
เซตนี้
เซตนี้เซตเซตทดลองก่อนส่วนถ้าเซตสุดคุ้ม
ค่ะ
ต้องนี่
โห
อืม
มีเช้ากับเย็นให้ด้วยนะคะ เซรั่ม
ครับ แล้วก็มีโฟมให้สามหลอด
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับมีเจลไวเวอร์หนึ่งหลอดมีบีเบอรี่บลูโซฟหนึ่งก้อนแล้วก็มี
ค่ะ
อืม
ปลอกหมอนสองใบเงินกับ
เออ
อืม
ทอง
ค่ะ
ครับ
รวมถึงน้ำเต้าเรียกเงินเรียกทอง
เออสองพันกว่าบาทนี่ผ่อนได้ไหมคะ
ครับ
ได
เอาจริงเห้รอ
ได้
เฮ้ย
ผ่อนได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุดสามเดือนโทรไปนะฮะ
อืม
อ๋อ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า จองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้แฟนๆคัมภีร์วิถีรวยเนี่ยจอง
แหม่
ครับ
ไว้แบบสนั่นหวั่นไหวอยู่แล้ว
อ่า
สมัยนี้นี่สวยได้ง่ายๆเนาะ สวยเงินผ่อนก็ได้ด้วย
ครับ
ถูกต้อง
เอาละครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่บอลมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยดูดีกันทุกคนเลยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครับพี่วิธี
คัมภีร์วิถีรวย
เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำ